ดีค่ะ
จ้า
พบกันอีกแล้วนะคะ เรียก เอฟ ซี มากินข้าวด้วยค่ะ แม่กินวันนี้ต้มซุปกระดูกซี่โครงหมูใส่กะหล่ำปีค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆแม่ใช้มือกินก็ได้นะคะ ใช้มือกินก็ได้ข้าวสวยอะค่ะ นี่ค่ะ จะได้ย่อยง่ายเนาะแม่เนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ แม่คะเรียก เอฟ ซี กินข้าวด้วยค่ะ
จ้า
มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย <laughs> โอเค
กินข้าวนำคุณยายเด้อ
จ้ากินกับหยัง
โอเค
ต้มซุป
ต้มหมู
ต้มซุปกระดูกซี่โครงหมูใส่กะหล่ำปี ร้อนๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนั่นแหละแม่ ใช้มือใช้อะไรกินตามอัธยาศัยเลยค่ะ ขอให้แม่กินค่ะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ คุณพันก็ดีใจค่ะ ที่คุณแม่กินข้าว ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
ไปใดบัดนี้
ไปนาค่ะ โอเค พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
จ้า สวัสดีจ้า นี่ค่ะ ต้มซุปกระดูกซี่โครงหมูกับข้าวสวยร้อนๆนะแม่เนาะ โอเคค่ะ